ครับผมคักว่าบุญบั้งไฟเลยอาหมูข้างในอาหมูหวัดดีครับ สามตัวนี่หลายปานใดอาหมู
สามตัวแสนวะ
สามตัวแสนเลยนะอาเนาะ
สามตัวแสน ฮะ สามตัว 70,000บ่ได้พี่แสนหนึ่ง
ครับผมมักตัวใดนะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวนี้รับประกันหางดอกเลยเนาะอาเนาะ
หาดอกพอเป็นควายดอนพอเป็นควายดอน
พอเป็นดอนนะครับ ตัวนี้รับประกันหางดอกแท้แน่นอน เพิ่นว่าเอาไปใส่ดอนเลยนะครับ
แม่นพอมันเป็นควายดอน มันก็ออกมาก็มีดอกธรรมดาละ
ครับตัวที่หนึ่งนะครับ ทีมงานอาหมู ตัวที่สองมาตัวใด
แสนเนี่ย
แสนหนึ่งได้สามตัวตกตัวละ
ตัวงามเลยเนี่ย
35,000 เลยนะอาหมู
ตัวละบ่ถึง 35,000 ได้ล่ะ
33,000
33,333 บาท
เศษเนี่ย
แม่น สตางค์บ่ต้องไปไล่มัน บ่ เอาละเท่านั้นพอ
ไปปล่อยใส่นาไว้นะครับพ่อแม่พี่น้อง
เรื่องตัวดีๆเนี่ย
แม่นี่ท้ายดีเนาะ คันบ่ตีว่าหางดอกพี่น้องเอาไปใส่พอดอนอีกรถเนี่ย
ท้ายดีสุดตัว
ครับ
ใช่เพิ่นเบิ่งคักๆเนี่ย อัพที่ ถ้าเจอเพิ่นซื้อไปดอมไว้เนี่ยได้การเลยล่ะ สามแม่เนี่ย เบิ่งเนี่ย มันจะโต โป่งดีๆ เบิ่งเนี่ย เอ้ย เบิ่งเนี่ย โอ้ย มันตะกี้ขายได้ 200,000 กว่าบ่ได้ ตัวละ 6-7 หมื่นบ่ได้
ธรรมดาเนาะ ผู้ใดเข้าจังหวะนี้เทิงงัวเทิงควาย ผมว่ามีกำไรแท้เนาะ อาหมูผมขอเบอร์แหน่
082
082
848
848
0138
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับอาหมู
ครับผม